สวัสดีค่ะ ได้ยินบ่เนาะเดี๋ยว ตั้งไกล โอ้ย อย่างนั้นจะขยับด้วยจ้ะ มาเด้อพี่น้องเลยกินข้าว พ่อใหญ่ไปทานกาแฟกับเพื่อน ก็เลยจะกินคนเดียวก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแกโทรมาถ้าพ่อใหญ่โทรมาเน็ตรับ อ่านสายก็จะว่าด้วยจ้ะ มาเด้อจ้ะมากินข้าวกับเมียฝรั่งปลอมๆเด้อจ้ะเด้อ อันทอดน่องไก่กับ ทอดท้องปลาแซลมอน อันนี้ตำส้มตำปลาร้าธรรมดา พ่อใหญ่เน็ตทำต้มยำขาไก่ไว้ให้แล้วแกว่าอย่าทำไว้เยอะ เพราะว่าแกจะกินกาแฟกับเค้กมาแล้วเดี๋ยวมันกินบ่ได้นะก็เลยสิ ท่านก่อน โรยใส่เม็ดกระถิน บักหุ่งมันเหิมแล้วพี่น้องมันแก่แล้ว เหลือง แซ่บ บักหุ่งเหิม อันนั้นไปซื้อน่องไก่ทอด นี่แหละเฟนเน็ตถ้าแกออกไปข้างนอกน่ะ แกก็บอกว่ากินก่อนเลยไม่ต้องรอฉันเด้อ หนังไก่แนทไม่ค่อยกินหรอกพี่น้องถ้าทอดเอาออกก่อน อยู่คนเดียวบ้านก็จะเงียบๆแน่ ไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกอยู่กับซิมบ้า นอน หน้าทีวีหลับแล้ว ร้อน เมื่อวานน้องฝนก็ตำบักหุ่ง นั่นไปเอากระถินก่อนเลยจ้ะ กระถินริมรั้วนี่แหละ เม็ดแก่ดีดีเม็ดใหญ่พร้อมแซ่บ มีพี่ FC คนหนึ่งอยู่ต่างประเทศเนาะแกว่า เม็ดกระถินฝักกระถินหายากยาก ไม่ถึงเน็ตว่าอยู่ประเทศไทยน่ะ ใครสิว่าจังไดก็สร้างเด้อจ้าดี หากินอยู่กินง่ายไหมหาอยู่หากินง่ายไหม เป็นเม็ดเม็ดบักใหญ่ เมื่อวานไปเก็บมาให้น้องฝนใส่ตำบักหุ่ง เม็ดแก่ดีดี เขาว่า ปอมก็กินจังซี่ล่ะพี่น้องกินให้สมกับชีวิตปอนๆเนี่ยล่ะ จะอะไรมากมายกับชีวิต กินอิ่มนอนหลับพอแล้ว เราอยู่กินเพื่ออยู่เราไม่ได้อยู่เพื่อกิน ชีวิตถ้าอยู่เพื่อกินน่ะ มีแต่หนี้แต่สินเพิ่มพูนแต่ถ้าเรากินเพื่ออยู่น่ะจังใดก็รอด ก็ไม่ใช่ว่า จะกินแบบ อาหารไม่มีโปรตีนขนาดนั้น บางเทื่อมันก็เบื่อ อร่อย เผ็ด มองดูโทรศัพท์กลัวพ่อใหญ่โทรเข้า วางสายจากแม่เมื่อเช้า แกชำต้นมะละกอไว้ให้แนท ว่าจะไปกลหอย แล้วเราไปหาหอยอีหยังเขาเอิ้นหอยหยัง หอยจำศีลแม่พี่น้องเขาเอิ้นหอยจำศีลบอกของกลหอยเห็นไหมตามทุ่งนาเนาะ มาให้เด็กน้อย ให้เลยบอกบ่ต้องหรอก เจ้าของยิ่งร่างกายไม่ค่อยดีอยู่แล้วไปก้มๆเงยๆเป็นลมเป็นแล้งใครจะไปเห็นอยู่นั้น บ่มีก็บ่เอาล่ะ กินบ่หมดแล้วพี่น้องอิ่ม นอนกลิ้งอยู่นะลูกชาย อืมอืมอืม เสร็จแล้ว อิ่มแล้วด้วยแบบนี้ แนทเป็นคนกินอีหยังบ่เป็นตาแซ่บแล้วพี่น้องเด้อแนทถึงทำกินโชว์บ่ได้ บางช่องเขากินแซ่บแซ่บ เขากินจังไหนก็ดูเป็นตาแซ่บแต่แนทน่ะกินบ่เป็นตาแซ่บแล้วจ้ะ กินไป เป็นแต่อิ่มไปนำนี่ไหมบ่แม่น กินเป็นแต่ชวนหิวเขาอะ จักเขากินยังไงนั่นไปดูหลายช่องอยู่ช่องที่เขา ทำเกี่ยวกับโชว์กินน่ะหิวตามเขาแซ่บแซ่บเจ้าของกินแบบนี้เนี่ย เฮ็ดจังไดก็บ่เป็นตาแซ่บแน่เลยว่าขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้ะ แน่เป็นคนกินอีหยังบ่เป็นตาแซ่บดูไม่อร่อย รู้ตัวเจ้าของอยู่ เบิ่งเจ้าของกิน โอ้ย จะเป็นตาบ่แซ่บคัก เผ็ด เดี๋ยวนี้กินเผ็ดไม่ค่อยได้แล้วพี่น้อง อายุเริ่มแก่แล้ว อายุมากขึ้น ทานเผ็ด เอ้ย ทานเผ็ด ทานเผ็ดไม่ค่อยได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณ 6 เม็ดนี่แหละ เผ็ดแล้ว ต่อไปสิบ่ได้ตำใส่ 3 เม็ดบ่ ถ้าไม่เผ็ดก็บ่อร่อย ส้มตำเนาะ ถ้าเผ็ดเกินมันก็แสบท้อง เอาละค่ะ คลิปนี้นะก็พามากินส้มตำ แล้วก็นี่แหละอาหาร ตามที่เห็นนี่แหละจ้ะ น่องไก่ทอด กระท้องปลาแซลมอนทอด สองสามชิ้นเนาะ สิเบิดแล้ว สิได้ไปซื้ออีกอยู่ เหลือครึ่งแพ็ค จะออกไปซื้ออีกจักสองแพ็ค ที่แนทบอกด้วยจ้ะ ร้านติดกับตลาดบ้านบ่อน้ำ มันเป็นร้านอาหารแช่แข็ง ป้ายขึ้นว่า P&P นั่นแหละ ร้านอาหารแช่แข็ง เขามีเบิด เนื้อหอยลาย เนื้อหอย แมงภู่ ปู แต่มันก็จะไม่ค่อยสด เพราะว่าเขาอาจใส่ช่องแข็งไว้เนาะ ปลาแซลมอนเขาก็อาจใส่ช่องแข็งไว้ แต่ถ้าจะซื้อแบบสด แบบประมาณแบบแข็งแน่บ่แข็งแน่ มันอยู่ร้านอาหารซีฟู้ดจะเปิดใหม่ติดกับวัดไตรภูมิไหม พ้นวัดไตรภูมิขึ้นมาเนาะ จากพ้นวัดไตรภูมิมาอยู่ฝั่งเดียวกับวัดไตรภูมิอะ ขี่ขึ้นมาทางสนามกอล์ฟนี่ มันจะมีร้านซีฟู้ดเปิดใหม่อยู่ จะมีพวก ปลาแซลมอนสด เนื้อสด ไก่เกยหมูอะไรเยอะแยะเลย แต่เนี่ยร้านที่เน็ตไปซื้อตรงเนี้ยมันจะมีแต่แช่แข็ง แต่ตรงนู้นจะไม่มีเนาะท่อไอจะไม่มีน่องของปลาแซลมอน จะมีแต่เนื้อนะคะ เนื้อที่หั่นเป็นแพ็ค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 ที่เน็ตซื้อพ่อใหญ่กินตอนวันเกิดน่ะ นั่นเน็ตไปซื้ออยู่ร้านนั้น แต่ถ้าอยากได้น่องของปลาแซลมอนไปโลตัส อันนั้นแพ็คปักใหญ่เนาะจ้ะแต่เน็ตกินคนเดียว เน็ตเลยจะซื้อแพ็คละ500 กรัม ปานนั่นก็ อยู่ได้เป็นเดือนเน็ตซื้อมาน่ะสองแพ็คสามแพ็คนี่เพิ่งจะหมดนี่แม้พี่น้อง เพราะว่าเน็ตกินคนเดียว แต่ถ้าใครที่ว่ากินแบบ อีหลีออร้อน่ะ ไปซื้อที่โลตัสลังสีนาเด้อจ้ะมีอยู่ ติดติดกับแผนกขาย อัน อาหารพวกเนื้อนะคะ มันจะมีช่องไอติมอยู่ดอก เป็นบักไงล่ะ มันจะมีทั้งแบบเนื้อแบบท้องแบบอะไรมีเบิดจ้ะนั่นแหละตลาดลังสีนาเนาะมีคือกัน ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า โลตัสตลาดลังสีนาสี่แยกเป๊ปซี่เนาะจ้ะเนาะทางไปสกลนครไอ้ทางเข้าตัวเมือง จะรู้จักอยู่ดอก โลตัสลังสีนาเนาะ ผู้ใดสิบ่รู้จัก เพราะว่า ในอุดรถ้าโลตัส เขาเรียกบางบอไอบางบอน แม่นมันก็สิไปทางพุ่น ไปทางถนนหนองบัวลำพูนี่ตลาดนัด ตลาดนัดอีกแล้ว โลตัสลังสีนาเนาะจ้ะ ข้างสี่แยกเป๊ปซี่ปั๊มปตทเนาะสิรู้กันดอก